มาพูดถึงซานโชกันครับว่าแมนยูไนเต็ดจะให้ค่าเหนื่อยกับซานโชเท่าไหร่ถ้าเกิดย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงจังกับการล่าตัวเจดอนซานโชจนถึงขั้นยอมให้ค่าเหนื่อยเขาถึง สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับซึ่งเจ้าตัวก็จะได้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดครับซึ่งตามรายงานของสื่ออังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจะให้ค่าเหนื่อยเจดอนซานโชปีกดาวดังของโบรุเซียดอร์ทมุนด์เป็นเงินจำนวนสัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ครับหรือคิดเป็นประมาณสัปดาห์ละ แปดจุดแปดศูนย์ ล้านบาทถือว่าโคตรเยอะนะครับกระแสข่าวระหว่างซานโชกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเริ่มรุนแรงขึ้นในพักหลังครับจนตอนนี้ดูมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่อดีตลูกหม้อของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลับมาซบปีศาจแดงครับโดยก่อนหน้านี้ครับสกายสปอร์ตสื่อกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือสูงเปิดเผยว่าแข้งวัย ยี่สิบ ปีใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมบอกว่าจะมีการเซ็นสัญญากันถึง ห้า ปีครับแต่ไม่มีการชี้แจงค่าเหนื่อยครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าจำนวนเงินดังกล่าวเป็นเฉพาะแค่ค่าเหนื่อยในเบื้องต้นหรือเปล่าหรือนับรวมค่าโบนัสอื่นๆตามผลงานที่ซานโชจะทำได้ซึ่งเขาครับอย่างไรก็ตามถ้าหากเขาได้ค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์จริงๆครับมันก็จะทำให้เขาเป็นคนที่ได้ค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่สี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหากไม่นับรวมอเลซิส ซานเชสที่โดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับอินเตอร์มิลานโดยคนที่จะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเขาในกรณีที่นับรวมโบนัสต่างๆเข้าไปแล้วนั้นก็จะมีดาบิดเดเคอาร์ครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับหรือประมาณ สิบห้า ล้านบาทครับต่อสัปดาห์นั่นเองครับคนต่อมาครับปอป็อกบาครับจะได้ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือสัปดาห์ละ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ ล้านบาท โหเยอะมากเลยนะครับและคนต่อมาครับอองโตนี่มาซินยาครับจะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบ ล้านบาทครับโดยสื่อชั้นนำพรีเมียร์อังกฤษครับเดอะซันเสริมว่าที่จริงสัญญาของซานโชอาจจะมีระยะเวลาเบื้องต้นแค่ สี่ ปีครับแต่อาจจะมีออปชั่นที่จะขยายสัญญาไปอีกหนึ่งปีนอกจากนี้สื่อเจ้าเดิมยังบอกอีกว่าซานโชจะได้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดตามที่มีข่าวลือกันก่อนหน้านี้อีกด้วยครับและทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับซานโชถ้าเกิดเขาได้ค่าเหนื่อยประมาณนี้ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับค่าเหนื่อยถือว่าคุ้มเลยนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe ให้ช่องซุบซิบรูปดังบ้างนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ